บูบู สวัสดีครับ วันนี้พาเจ้าบูมาเดินเล่นนะครับ กับน้องใจดีครับผม มาดู น้องนับตังครับ สวัสดีครับ นะน้องนับตังเก่งมากนะครับ เป็นกีฬาชักกระเยอะนะครับนักกีฬาวิ่งนะครับ ปีนี้ครับ พรุ่งนี้จะแข่งกีฬาสีด้วยนะครับ
คันมันค่อยจ่อไปนี่มันเอาได้นี่ตัวสองตัว
นกอ่ะ
แม่น
<laughs>
มันหลายเคยไปบ่เลี้ยงอยู่หน้าตี มันลงตัวนี้มันเป็นร้อย
เฮ้ย
น้องใจดีค่ะ
ใจดีค่ะ สวัสดีค่ะใจดี ใจดีลูก
มันยากกินปลาขอนกันแต่อยู่บึ่มบึ่ม
ปลาตัวนี้ปลาเนี่ยเป็นอยู่นี่
ไปปล่อยดอกบูใส่เนาะ มันจะเอาท่านบ่เนาะ